ครับ สุขสำบายมั่นเสมอมันคือเก่าครับพี่น้องผม พบพ้อกับผู้เฒ่าชื่อว่าครูโคกครับ ช่องยูทูบทางครูโคกครับพี่น้องผม พบพ้อกันมื้อนี้ก็หนีบ่ออกซอกบ่เข้าแล้วครับ <laughs> สาวลาววัยทีนนะ หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยสายหื่นครับ ฝืนกฎธรรมชาติบังอาจมักสาวลาววัยทีนครับพี่น้องผม <laughs> เรื่องม่วนๆก็เลยเกิดขึ้นบนช่องยูทูบนะ บ่ว่าสิเป็นช่องสาวเปิดใจ ช่องแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ ติดต่อกันเข้ามา จ้าละวันครับ อย่าลืมว่าประเทศไทยต่อจากนี้ไปครับ สังคมผู้สูงอายุแล่นเข้ามาหาครับ ผู้คนอายุยืนยาวมากขึ้น แต่คนเกิดน้อยลงนะครับ วัยรุ่นก็เลยน้อยลงนะ ดังนั้นมัน 30 ล้านคนล่ะครับ เบิ่งช่องสาวเปิดใจอดรนทนบ่ได้ สาววัยทีนออกมา เอ้ย พี่น้องเอ้ย นะ ของ สปป.ลาว เป็นหยังคือไปจีบสาวลาว แต่ว่าสาวไทยมันเขาบ่เอาครับ <laughs> แต่ทีนี้มันก็บ่แม่นว่าบ่เอาทั้งหมดดอกนะครับ ก็มีอีกมากๆอยู่นะ แต่แสวงหาไม่ได้ แล้วก็หันไปสนใจสาวลาว เว้ากันตรงๆสิละครับ คิดว่าเจ้าของมีมูลมังสังคยาตนะครับ หมายถึงว่าเจ้าของมีทุนทรัพย์นะครับ เก็บหอบรอมริบมาแล้วก็อยากปรนเปรอสาวจักหน่อยนะครับ ผู้สาวก็อยากได้เงินผู้เฒ่า แต่เด้มันพอๆกันครับพี่น้องผม <laughs> สนุกว่า นี่มันจึงได้เกิดกระแสขึ้นมา บ่าวสูงวัยไทยกับสาวลาวครับนะ ติดต่อกันนะ อย่าสิว่าแต่ล้านคนครับ ในแต่ละช่อง <laughs> บ่ว่ากัน ความสุขของแต่ละคนครับ แสวงหาไผแสวงหามัน ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จก็แล้วกันนะครับ คือครูโคกเว้าล่ะ ผู้ชายประเภทฮอร์โมนเพศหรือความต้องการของผู้ชายเนี่ยมันยืนยาว บ่ตายบ่แล้วนะครับ พี่น้องผม <laughs> มีข่าวดีนะครับ จากท่านคำจันทร์นะครับ อยู่แถวจักราชนะครับ ติดต่อครูโคกหลายเทื่อหลายที่แหละนะ ครูโคกก็เลยอโลโปข่าวให้ฮู้จักครับ ผู้ใดต้องการสาวลาว ติดต่อ อยากผูกสมัครรักใคร่สาวลาวที่มาทำงานในเมืองไทยบ่ยากครับ ติดต่อไปทางท่านคำจันทร์ บุญกลางเนี่ย นี่จำนามสกุลเราบ่ได้ครับ เอฟซีครูโคกนะ ทางจักราช ติดต่อครูโคกมาก็แล้วกัน ว่าอยู่แถวใดมันหลาย มันหลายทุกจังหวัดนั่นแหละครับ จังหวัดของครูโคกก็มี อันที่ ตม. สำนักงานทะเบียนราษฎร์ หรือเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ประเมินแรงงานต่างชาตินะครับ ที่เขามาทำงานในประเทศไทย แยกสัดส่วนออกมาแล้ว พี่น้อง สปป.ลาว เข้ามาทำงานในประเทศไทยนี่บ่ถึงหลักล้านคนครับ เพราะว่าประชากรในประเทศเพิ่นก็บ่เกิน 7-8 ล้านคน ตามจริงมีเป็น 10 ล้านเลยครับ ตกสำรวจนะครับ อยู่ป่าภูผาป่าไม้ดงดอยนะ แตกยาวๆ อยู่คือหมู่ไก่นี่ครับพี่น้องผม <laughs> เนื่องจากการปกครองและวัฒนธรรมความเจริญต่างๆ ของประเทศนั้นก้าวไปบ่ถึง เจ้าหน้าที่บ้านเมืองก็ยังตกสำรวจอีกหลายอยู่ครับพี่น้องผม ก็สิประมาณจัก 10 กว่าล้านนั่นแหละนะครับ นะ บาดนี้ผู้ที่เป็นแสบเป็นสาวส่ำน้อยใหญ่ขึ้นมาซ้อนขึ้นคือลูกแคนนี่ครับ คือลูกต่อนี่ <laughs> หลายนะ ดังนั้นแม้นสิเข้ามาทำงานอยู่ประเทศไทยหลายก็ตามครับ แต่อยู่ใน สปป.ลาวก็ยังมีอีกคือเก่าล่ะนะ แต่บางหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ชายแดนไทยก็อาจจะมีน้อยลง บ่ว่าสิเป็นแถวไอ้แขวงใดที่ติดต่อเขตชายแดนกับไทยนะครับ ไปมาหาสู่ง่ายนี่ เขาสิมักสิเข้ามาทำงานในประเทศไทยหลาย ทั้งถูกกฎหมายและบ่ถูกกฎหมายครับ อันที่ถูกกฎหมายทำ MOU เข้ามาทำพาสปอร์ตแล้วก็ทำ MOU ในการประกอบอาชีพทำงานในประเทศไทยนั่น มันมีอยู่ประมาณจัก 400,000 นี่แหละครับ 400,000 ปลายๆ นอกจากนั้นใช้พาสปอร์ตท่องเที่ยวครับ แล้วก็เข้ามาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทย ไม่ต่ำกว่าล้านคนครับพี่น้องผม บ่ต่ำกว่าล้านครับ ดังนั้นทุกจังหวัด <laughs> ในประเทศไทย โดยเฉพาะทั้งภาคอีสานบ้าง ภาคตะวันออกบ้าง แล้วก็ภาคกลางของประเทศไทยเยอะแยะครับพี่น้องผม ไปทุกจังหวัด ไปซอกไปหาเบิ่งคักๆ นี่มีครับ โดยเฉพาะร้านอาหารกินดื่มนะ เสพงันทั้งหลายนะ เป็นอาชีพเบาๆ มีทิปนะ ได้รับการหยังก็ ได้รับทิปมานะ จากการทำงาน จากแขกผู้ที่มาเที่ยวการเที่ยวงาน แต่ว่าอาชีพเหล่านั้นน่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันสิอดรนทนบ่ได้เด้ มันอยู่กับท่ามกลางแสงสี แสงสีเสียง เสียงก็คือเสียงเพลงนะ มันเร้าใจปลุกระดมให้ม่วน ให้ยิน ให้บริการอย่างเต็มที่นะครับ ก็มีค่าบริการ อันนี้การเสิร์ฟการใดนี่ก็ลูกค้าก็มีทิปให้นะครับ นอกจากเงินเดือนแล้วก็ทำให้มีรายได้สูงอยู่เด้ บ่ธรรมดา บ่ว่ากันครับพี่น้องผม หาไผหาเฮานะ หาไผหามัน นั่นแหละครับ บางคนก็ถึงขั้นติดต่อผูกสัมพันธ์กับคนไทยวัยสูงอายุนี่ก็เยอะแยะครับ อยากฮู้ก็ต้องถามท่านบุญจันทร์ คำกลางนะครับ คำจันทร์ บุญกลางนะครับ จากจักราชนะครับ FC ครูโคก เพิ่นไปประจำครับ บ่ว่าสิเป็นสุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี ยโสธร อำนาจเจริญ มุกดาหาร นครพนม โอ้ย พี่น้องผม หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร เยอะแยะครับ <laughs> นั่นคือสาวลาวเข้ามาครับ อุดร ขอนแก่น เต็มเพียบเลยครับพี่น้องผม อยากฮู้จักรักใคร่ อยากได้ที่อยู่แพลตฟอร์มติดต่อ น้องชายครูอยู่ทางศรีราชา อยู่ทางชลบุรีครับนะ SPS นี่ก็ บ่อึดบ่อยากครับ นำเพิ่นก็ได้ติดต่อกันสาวลาวอยู่ในประเทศไทยนะ เพิ่นส่งข่าวมาเรื่อยนะครับ เยอะแยะครับพี่น้องผม และก็ท่านเอกชัยอยู่นอร์เวย์ก็ยังอุตส่าห์ติดต่อกับสาวลาวอยู่ในประเทศไทยอยู่คือกันแหละครับ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ติดต่อในนามของผู้บ่าวผู้สาวดอกนะครับ เอาความสัมพันธ์ไปก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า ไม่บังอาจจะไปจีบสาวลาวดอกว่าซั่นเพิ่นว่า ท่านวีรศิลป์คือกันแหละครับ ขอนแก่นแดนกิมจินั่น <laughs> แล้วพี่น้องผม ดังนั้นพี่น้องอย่าเพิ่งวอรี่นะ อย่าเพิ่งเสียใจ ผู้เฒ่าไทยทั้งหลายสายหื่น <laughs> ต้องการที่จีบสาวลาว อย่าเพิ่งเบิดกำลังแรงใจนะ มีช่องทางหลายๆทาง อันท่านบอกว่าสาวเปิดใจเขาหลอกเขาล่อเขาต้มเขาตุ๋น พี่น้องก็เก็บหอมรอมริบเด้อครับ เศรษฐกิจบ่ดีนะ ภาวะสงครามก็ตึงเครียด โดยเฉพาะชายแดนไทยเขมรเดี๋ยวนี้นะครับ แม่ทัพภาคที่ 2 ภาค 1 ภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 พุ้นล่ะครับ ได้รับคำสั่งจากผู้บัญชาการทหารบกนะครับ ให้ดำเนินการนะ เตรียมความพร้อมเพื่อปกป้องอธิปไตย ด่านใดก็ตามนะ ด่านไหนก็ตามนะ ถ้าเกิดจะเกิดเหตุหรืออาจจะเกิดความเป็นภัยต่อทั้งสองฝ่าย จะต้องปิดด่านทันที การปิดด่านเริ่มขึ้นแล้วครับ อยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ หลายด่านนะ ต่อมาก็อยู่แถวสระแก้วไล่ขึ้นมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี พี้ล่ะครับ ไล่ขึ้นมา แต่ว่าประเทศที่บ่มีปัญหาอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือ สปป.ลาวครับนะ บ่ค่อยได้สร้างปัญหาให้กับประเทศไทยนะ ไปมาหาสู่กันสบาย โอกาสปิดด่านบ่มีนะครับ เพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยลาวนี่ก็ยังอยู่ในระดับที่ว่าดีมากนะครับ แล้วก็บ่ก่อสงครามต่อกัน แต่บ่รู้กลสายสนกลในหรอกว่า เพราะว่าอยู่ในช่องบกนะครับ มันเป็นสามเหลี่ยมมรกตเด้อครับ ด้านหนึ่งติดลาว ด้านหนึ่งติดไทย ด้านหนึ่งติดกัมพูชาครับ จึงได้สร้างศาลาตรีมุข มุขก็คือเส้นทางหรือทิศทางนะ ตรีก็คือสาม ศาลาสามทิศทาง ศาลาสามด้าน ด้านหนึ่งหันไปทางลาว ด้านหนึ่งหันไปทางไทย ด้านหนึ่งหันไปทางกัมพูชา บนศาลาตรีมุขนั่นนะครับ ก็สิประดิษฐานพระพุทธรูปไว้ แต่ว่าทหารกัมพูชาขึ้นมาถ่ายรูปถ่ายรอย แล้วก็ไปเผาศาลาตรีมุข แล้วก็เพื่อที่ยึดดินแดนนะครับ แล้วก็เอาพระพุทธรูปไปซะนะ มันจึงเกิดปัญหากันขึ้นมานะครับ อยู่แถวช่องบกอะครับ พี่น้องผม เหล่านี้ล่ะมันเลยจะเกิดปัญหาขึ้นมา ในขณะที่ผู้ใดสร้างศาลาตีมุก ทหารไทยกับลาวครับ ร่วมมือกันกินข้าวนำกัน กินข้าวกินปลานำกัน แล้วก็ร่วมกันสร้างศาลาตีมุกตาม MOU ตกลงกันไว้ในการแบ่งปันเขตแดน บ่ได้รุกล้ำต่อกัน บ่มีปัญหาดอก แต่ว่ากัมพูชาต้องการที่ฮุบประเทศนะ ประเทศไทยสิกลายเป็นประเทศใดละบาดนี่นะ เอา ว่ากันต่อไป ดังนั้นผู้ที่นิยมชมชอบสาวลาวก็บ่ต้องตกอกตกใจนะครับพี่น้องผม ติดต่อกันได้คือเก่า อยากให้ดีก็ไปมาหาสู่กันเลยครับ เดินทางไปนะ ท่องเที่ยวก็ได้ ทำท่านะ บ่ได้แท้อยากเข้าไปเบิ่งผู้สาวล่ะ ก็บ่เป็นหยัง ฮู้ๆ กันอยู่ครับพี่น้องผม <laughs> แสดงว่า ฝากคำข้ามโขง ลอยโค้งจีบสาวลาวเวียงไปเลยพี่น้องผม <laughs> เจ้าดอกว่า นั่นละ ใส่แผน ใส่แผนครับ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักกันแล้วกันนะครับ สำหรับหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยสายหื่น <laughs> บังอาจฝืนกฎธรรมชาติ ฝืนกฎธรรมชาติ บังอาจจีบสาวลาววัยทีนครับ <laughs> ของ สปป.ลาว พี่น้องผม เป็นหยังก็ว่าฝืนธรรมชาติ ธรรมชาติเนี่ยมันมีอายุเยอะแล้วนะครับ ยังไปฝืนที่ไปจีบสาวส่ำน้อยอยู่ บ่แม่นตัดความหวังพังความฝันกันหรอกครับ บางคนก็อาจจะสมหวังอีหลีเด้ คือพี่มานพของครูโคกนี่ อาจจะไปจีบสาวอาข่า สาวอาข่าเขามักคนดุคนขยันเด้ครับ เป็นที่พึ่งของครอบครัว ได้นี่ เขาอาจจะแล่นนำมาหา แล่นนำมาหาพี่มานพผมฮอด <laughs> ประเทศไทยก็ได้เด้นะ พี่น้องครับ อีกจุดหนึ่งจุดสำคัญ ถ้าอยากรู้ว่าเขามักเฮาจริง อย่าสิแค่แต่แชทแต่โทรหากัน ลองใจเขาเบิ่งครับ รักจริง มาหาอ้ายติล่ะ อยู่มุกดาหารนะ มาพบอ้ายรับรองความปลอดภัยบ่มีหยังดอกนะ กล้ามาบ่ ผู้อยู่แถวคำม่วนก็มาหาอ้ายติล่ะ อยู่แถว อยู่ <laughs> ท่าแขก อยู่นครพนม ไปอยู่แถวลาวใต้ก็มาหาอ้ายติล่ะ อยู่ช่องเม็ก <laughs> อ้ายสิถ่าอยู่นี่ละ นั่นนะ ปานเพลงของท่านมนต์แคน แก่นคูนพุ้นเด้พี่น้องผม <laughs> แสดงว่า นั่นล่ะ พิสูจน์ใจกันนะ อย่าไปใจง่ายปานนั้นนะครับ จั่งใดก็อาบน้ำร้อนมาก่อนแล้วนะครับ คำว่าผู้สูงอายุมันเปลี่ยนกันบ่ได้ง่ายๆดอกครับ คันอายุบ่หลายอีหลี <laughs> แต่ว่าพี่น้องผม นั่นล่ะ ให้คำนึงถึงผลประโยชน์และความทำงานของเจ้าของเองนะครับ มักเขาอีหลี อยู่ไกลปานใดก็ อยู่ภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันตก ยังสิมาคบกับผู้สาวลาวภาคตะวัน ทั้งทิศตะวันออกและทิศเหนือของประเทศไทยอยู่ ลองเข้ามาใกล้ๆครับ คันบ่กล้าข้ามไปก็มาแถวมุกดาหารนี่ก็ได้ <laughs> แถวเขมราฐนี่ก็ได้ครับ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีนี่ก็ได้ครับ ใกล้ๆนะครับ หรือผู้ใดอยู่ใกล้ท่าแขก อยู่ใกล้บริคำไซบ่นั่นก็ไปแถวบึงกาฬ ไชยบุรีนะ ก็ไปแถวนี้แหละครับ นัดเขาเข้ามานะ ถ้าเขาจริงใจกัน เขาต้องการที่ครับ มักฮักเอาเป็นผัวอีหลีนะครับ แต่งดองอีหลี เขาจริงใจกับเฮา เขาสิข้ามมาดอกครับนะ ถ้าเขาบ่ข้าม รอแต่เฮาไปนี่ มันจะไปอยู่พุ้นมันบ่สะดวกเลยครับ ถืกจับได้ง่ายๆเลยครับนะ พี่น้องผมนะ กฎหมายมันต่างกัน เลยมาเว้าสู่ฟังซะดอกนะ มีช่องทางหลายๆช่องทางติดต่อกันไปก็แล้วกันพี่น้องผม สำหรับหนุ่มใหญ่ฝั่งไทย หนุ่มใหญ่ฝั่งไทยสายหื่น ฝืนธรรมชาติ บังอาจจีบสาววัยทีนลาว ให้สมหวังทุกคู่คนก็แล้วกัน คลิปนี้อย่าไปหนักอกหนักสมองครับพี่น้องผม ฟังกันม่วนๆ เว้ากันเฮฮาครับ เป็นคลิปเพื่อการความบันเทิงและความสุขของผู้สูงอายุครับ สำหรับหนุ่มน้อย อยากฟังความเคลื่อนไหวของผู้เฒ่า ก็ฟังได้ครับ ก็เบิ่งได้ <laughs> สนองว่าพี่น้องผม เอา ให้พี่น้องโชคดีทุกคู่คนก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ